สลามอะลัยกุมสวัสดีแฟนเพจทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศร้านคาเฟ่เปิดใหม่แห่งหนึ่งในจังหวัดยะลานะครับ ซึ่งหลาย ๆ คนก็อาจคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วที่นี่นะครับ ซึ่ง ถือเป็นจุดเช็คอินหรือว่ามุมถ่ายรูปหลาย ๆ คนที่รู้จักกันแล้ว ซึ่งที่เรียกว่าเซ็นเตอร์พาร์คนะครับ ซึ่งเป็นอาคาร แห่งใหม่ในจังหวัดยะลา อยู่หลังสอบตแห่งใหม่นะครับ ซึ่งที่นี่บางคนก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดอะไรดีบางคนก็มาถ่ายรู้ว่า สงสัยว่าที่นี่เขาเปิดอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้เราได้คำตอบกันแล้วว่าที่นี่เขาจะเปิดร้านคาเฟ่แห่งใหม่ให้ หลาย ๆ ท่านที่มาถ่ายรูปหรือว่าอยากมา relax จิบน้ำคาเฟ่ก็ซึ่งที่นี่ก็เขาเปิดบริการคาเฟ่ใหม่นะครับ ซึ่งเรียกว่า Punthai Coffee นะครับ ซึ่งที่นี่เขาจะเป็น ร้านคาเฟ่แบบ สไตล์ มินิมอลนะครับ ตากแอร์เย็นๆ หรือว่าชมวิวบรรยากาศริมถนนสวยงามมากนะครับ ซึ่งบริเวณแห่งนี้ก็จะเป็น ร้านคาเฟ่ที่หลายคน ต้องมาลองมาสัมผัส ซึ่ง เป็นร้านคาเฟ่ที่เป็นเมล็ดกาแฟคั่วเองนะครับ จะเป็นเมล็ดกาแฟพันธุ์ไทยแท้นะครับ ซึ่ง จะมีพนักงานคอยบริการให้ลูกค้าแน่นอน ซึ่งหลายๆคนก็ เคยจิบน้ำคาเฟ่ หลายๆที่นะครับ ก็จะมานำเสนอให้ลูกค้าหลายๆท่านมาลองมาชิม มา relax ว่ามาถ่ายรูปที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งบางคนก็มาถ่ายรูปเฉยๆนะครับ บางคนก็มาถ่ายมุม เดินผ่านมาสัญจรไปมาก็ชมวิวอาคารก็สวยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็เปิดร้านคาเฟ่ให้ทุกคนมา relax นะครับ ซึ่งข้างในก็จะเป็นแบบมุมก็สวยงามมากตากแอร์เย็นๆนะครับ มี Wi-Fi ฟรีนะครับ แล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปอีกหลายที่ก็มีบริการ ห้องน้ำ แล้วก็มีพวก ขนม ของฝาก และก็เค้ก อีกหลายๆอย่างครับ โดยเฉพาะ signature ทางร้านเนี่ยก็จะเป็นเมนูออเดอร์น้ำเนี่ยคือเยอะมากนะครับ ส่วนราคาก็จับต้องได้นะครับ ก็จะมีทีมงานหลายๆคนนะครับคอยบริการ ซึ่งพรุ่งนี้ร้านคาเฟ่เนี่ยเขาจะเปิด เป็นวันแรกคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งทางร้านเนี่ยเขามีโปรโมชั่น ลดด้วย ก็อยากให้ทุกคน ดูคลิปนี้แล้วก็แวะไป relax ว่าไปเช็คอินกันได้นะครับ ซึ่งอยู่อาคารเซ็นเตอร์พาร์คอาคารใหม่ที่หลายคนมาถ่ายรูปนะครับ หลังสอบตแห่งใหม่จังหวัดยะลานะครับ ก็ว่างๆก็แวะมา relax ร้านคาเฟ่นี้ได้นะครับ ก็ร้านจะเปิดทุกๆวัน ให้ทุกคนได้มาลองชิมนะครับ เมนูออเดอร์เยอะมากนะครับบอกได้เลยว่า ทีมงานที่เนี่ย คอยเสิร์ฟบริการอย่างเต็มที่ ก็ในคลิปนี้ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆเล็กๆน้อยๆให้แฟนเพจได้ชมแล้วก็ได้มาลองมาชิมแวะสัมผัสบรรยากาศในร้านคาเฟ่ Punthai Coffee หลังซอบต.จังหวัดยะลาโอเคนะครับสวัสดีครับ